ลายนี้ติดกระแสฮอตฮิตจริงๆครับ ลูกค้าชื่นชอบแล้วก็สั่งมาเรื่อยๆเลย มาดูกันครับว่าเป็นลายอะไร ลายนี้เรียกว่าลายฟอสนะครับ แล้วก็เป็น ผ้านะครับของลายคาร์บอนเนี่ยที่เป็นเศษนะครับเอามาวางเรียงกันนะครับ การทำค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าต้องค่อยจัดผ้าเรียงลงไป มาดูกันว่ามีวงอะไรบ้าง อันแรกนี่คือของ Honda Civic FC FK นะครับ อันนี้ก็เป็นทรงทอมนะครับ ยอดนิยมอีกเหมือนกันนะครับ คาดฝังท้าย R มีตัว V ขอบปุ่ม อันนี้ก็เพิ่มได้นะครับ เป็นลายฟอสนะครับ แล้วก็เดินตะเข็บด้ายแดง หนังเจาะรูวงนี้ 8,900 ยังไม่รวมตัว V นะครับ แล้วก็ตัวขอบปุ่ม จริงๆแล้วไม่ใส่ก็ได้ครับนะครับ อย่างเช่นวงนี้ครับของ Isuzu All New ตัวใหม่นะครับ D-Max 2024 นะครับ ตัวนี้ตัว V ก็ไม่ได้ใส่เพิ่มนะครับ ก็ออกมาหล่อเหลาได้เลยนะครับ มีแลกนะครับ Civic มีแลก Isuzu มีแลกนะครับ ตอนนี้แล้วก็มาดู Ford นะครับของ Everest ของ Ranger ตัวใหม่นะครับ เช่นกันครับ แต่อันนี้ใช้เป็นคาดแดงเส้นใหญ่นะครับ 1 เส้นออกมาหล่อๆแบบนี้ทั้ง 3 วงเลย รุ่นอื่นๆกำลังทำออกมานะครับ พอดีทำออกมาแล้วลูกค้ามาใส่ไปเยอะแล้วครับ แล้วก็ อยากจะทำรถรุ่นไหนก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลย หรือจะดูลายปกติแบบธรรมดาของเราก็ได้ มาที่ศรีวรจักรได้เลย มีวงให้เลือกแบบพรึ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 บอย่างนี้นะครับ ให้ดูหลากรุ่นหลากหลายสไตล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงตัดหลบบนหลบล่างแบบนี้คุณก็สั่งได้ หรือจะเอาเป็นแบบผ้าอาคันทาร่าอิตาลีก็เพิ่มได้จับและนุ่มกระชับ มาดูกันครับโหของเรามีให้เลือกหลากหลายจริงๆ หัวเกียร์ก็มีให้เลือกสต็อกตอนนี้ก็พร่องไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าลูกค้าเข้ามาก็ใส่กันเลย เหมือนที่คลิปที่เราถ่ายให้ดูนะครับร้านอยู่ที่อาคารศรีวรจักรชั้นหนึ่งครับ เน้นอีกทีว่าอยู่ศรีวรจักรชั้นหนึ่งเข้ามาดูกันก่อนได้ ที่โชว์รูมศรีวรจักรเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นเลยนะครับ เพื่อนๆจะเข้ามาวันไหนก็ทักถามกันก่อนว่ามีของพร้อมสลับเลยไหม นะครับและอันนี้ขอฝากลายฟอสไว้อีกลายหนึ่งถ้าคลิปนี้ถูกใจโปรดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ